ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วัน หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี ทุกคนก็มีเวลาเท่ากัน แต่แน่นอนว่าผมไม่นับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันหยุด และวันหยุดของเราก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเดิน <laughs> บางคน <laughs> บางคนอาจจะเดินป่าปีนเขาเดินสยาม แต่นั่นไม่ใช่ผมครับ เพราะผมอยู่บ้านนอก คุณลองมองไปสิครับ มีแต่ทุ่งนา วันดีคืนดีเนี่ยผมได้ยินเสียงธี่หยด แต่ผมไม่กลัวหรอกครับ ผมไม่ได้อยู่กาญจนบุรี ผมเป็นหนึ่งคนครับที่ชอบฟังเรื่องผี เลยทำให้ผมรู้ว่ากาญจนบุรีผีโคตรเยอะเฮ้ยน่ากลัว แต่นี่ก็คือวันหยุดของผมครับ ตื่นเช้าขึ้นมา หน้าตาเนี่ยก็ไม่ได้ล้าง เปิดคอมเข้า FiveM ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดผมก็เลยอยากชิวๆ ผมได้ขับรถมาที่ร้านแต่งตัวครับ มาเปลี่ยนเสื้อใส่เป็นเสื้อแขนยาว พอดีก่อนหน้านี้ผมได้ไปสักลายมา ซึ่งมันโคตรเลือนเลย อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง มีน้องๆคอมเมนต์ เบียวจัดปานอสรพิษขบวนท่าที่หนึ่ง
ตายซะ อุ้ยจิโร่
ซึ่งเกมนี้ผมซื้อมาเกือบ สองพัน บาท เล่นไม่ถึง สี่ ชั่วโมง จบแล้ว สำหรับใครที่ไม่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ ไม่คุ้มจริงๆครับ เพราะเนื้อหาในเกมเนี่ยให้เล่นน้อยมากเลย
ปานอัศนีขบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟ้า
อย่างที่ผมได้พูดไปครับ คือวันนี้มันเป็นวันหยุด ซึ่งผมก็ไม่ได้หยุดครับ ผมต้องทำงาน ผมได้ขับรถมารับงานครับ เป็นงานส่งหนังสือพิมพ์ แล้วเฮียคนนี้เขาก็ให้เราเนี่ยไปส่งหนังสือพิมพ์ครับ คือ ยี่สิบ จุด ก็จะขึ้นบอกตามแผนที่เลย ในส่วนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราเนี่ยจะทำได้เร็วแค่ไหน ผมชิลมากครับกับงานนี้ มันเป็นวันหยุดแท้ๆโอ้ย วันหยุดแทนที่จะได้ชิวๆ โอ้โห ต้องมาวิ่งชิวๆ ทำให้ถึง ห้า นาทีก็มาส่งงาน ถ้าไม่นับที่ผมต้องวิ่งกลับ ได้มา สามหมื่นห้าพัน เยอะมากเลยครับ มีตังไปเปย์สาวแล้ว ผมได้ถ่ายสเก็ตบอร์ดมาพาวรถครับที่ข้างสอนอ เสียไป สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็ต่อด้วยมายืนเหม่อๆที่กาลาดกลาง มาลดความหนาว มันเติมไฟ มาปลูกผักทิ้งไว้ครับ แล้วก็ไปเบิก สองร้อย โล ขับตรงมุ่งหน้าไปเหมือง วิ่งขุดแร่ได้สักพัก ก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมี copper อยู่ในตัวตั้ง สองร้อย ก้อนนะก็เลยได้ขึ้นมาจากเหมืองจะเอา copper เนี่ยไปเก็บก่อน ผมเอามาเก็บที่เลเบลทะเลทรายนะครับ ซึ่งมันใกล้ที่สุด ขับออกมาจากเลเบลก็กะว่าจะมาแวะซ่อมรถ ซึ่งก็ไม่ใช่ตามที่ผมคิด ตรงนี้มันเป็นร้านค้าครับ แต่มันก็สามารถซื้อกล่องซ่อมได้อยู่ กลับมาขุดแร่ครับที่เราได้ค้างเอาไว้ แล้วแร่เนี่ยผมก็ขุดถึงเช้าเลย ระหว่างที่ขุดแร่อยู่ ก็ได้เข้าไปเล่นกิจกรรม โอ เอ็กซ์ ครับ เป็นกิจกรรมตอบคำถาม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทันเล่นเลย เกมเนี่ย crash ก่อน
ออกไงอะทีเนี้ยมันจบแล้วอ่ะ อ๋อนี่นี่มันมีเวลาบอกอยู่ อ่า เอ้า แล้วทำไมผมวับ
ผมพยายามหาวิธีออกด้วยตัวเองครับ แต่มันออกไม่ได้ ผมพึ่งตัวเองมามากพอแล้วครับ ต้องให้คนอื่นช่วยแล้ว ผมได้แจ้งปัญหาไปใน Discord เพื่อจะให้แอดมินเนี่ยเขาดึงออกให้ ระหว่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากยืนรอ ผมรออยู่โคตรนานเลยครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนั้นน่าจะไม่มีแอดมินอยู่ ก็เลยได้ออกเกม อาบน้ำซักผ้าเสร็จก็ได้เข้าเกมมา ซึ่งผมก็ต้องแจ้งปัญหาใหม่ เพราะว่าเลข ไอ ดี เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
มาแล้วเหรอ ผมรอตั้งนาน น้ำแข็งเกาะเต็มจอไปหมดแล้วตอนนี้ เรากินช้าเลยปะ มันช้าน่ะ ไม่ใช่อะไรคือตอนนี้ไม่อยากรอแล้วอยากเล่น
พี่ชายครับพี่ชาย
ครับ
พี่ชายพอจะวางผักให้สักรอบได้ไหมครับ
วาง ผมกำลังจะไปวางเก็บเองเลยครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ เสียงหล่อแถววะ ต้องพาวรถนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะไม่ได้ปะ <laughs> เมื่อวานตอนที่ผมฟาร์มเหมืองอยู่ผมเห็นประกาศอะขโมยรถในแลนด์โดนใบเหลืองอะไรสักอย่างนี่แหละ เออผมไปนั่งอ่านเม้นต์มา สิ่งที่ผมคิดอะจริงด้วยคือที่นี่เขาไม่มีระบบอ่าลบรถ รถอยู่แบบไหนถ้าเกิดว่าไม่มีคนขโมยก็อยู่อยู่แบบนั้นเลยอะตอนนี้ผมต้องเอาแร่ไปโพก่อน ที่จริงมันควรที่จะเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ถ้าที่จำได้ตรงนี้ใช้เวลาแป๊บเดียว หลังจากที่โพแร่เสร็จผมได้กลับมาปลูกแครอทครับ ปลูกผักนั่นแหละ ก็ปลูกทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็เอาสองร้อยโลเนี่ยมาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น เอฟ เก้า ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ผมอ่านตามนี้ครับลงมาเลเบลครับเอาปูนเนี่ยมาเก็บ เท่าที่จำได้มีปูนนี่ไง สิบสองถุง น้อยจัง นึกว่ามีเยอะกว่านี้นะเนี่ย step ผมครับ คือโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาไม่ใช่ โยกของเข้าตู้ไว้ครับ ก็จะเป็นปูนแล้วก็ของเหมืองที่เราไปขุดมา มันมีกล่องแบบกล่องอาวุธป่ะวะ <laughs> จะพูดยังไงอะเป็นกล่องแบบกล่องอาวุธอะกล่องสำเร็จรูปอะของผมขาดเยอะมากเลยครับ เยอะแบบเยอะเยอะมาก หลักๆก็น่าจะเป็นของเหมืองนี่แหละ แต่เหมืองมันลงยากอะถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองขุดเหมืองที่นี่นะ โคตรทรมานอะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็จะบ่นๆหน่อยครับ คนทำไม่บ่น คนบ่นไม่ทำ ไม่ใช่แค่ของเหมืองหรอกไอ้ปูนนะก็ขาดเยอะเหมือนกัน ต้องใช้เยอะมาก เพราะว่าเราต้องทำไวเบคิดแล้วปวดหัวว่ะ นอนดีกว่า ง่วงว่ะ ง่วงจัง ซึ่งผมก็บ่นไปเรื่อยเลยครับ ตามภาษาผม และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เวลาที่เราจะต้องมาส่งหนังสือพิมพ์ คือตรงนี้เราสามารถทำได้ทุก สามสิบ นาทีนะ รับงานจากเฮียคณิน หรือว่าเฮียสันติวะ อันนี้จริงซีรีส์นี้มันก็จบไปนานแล้วนะ ผมก็ยังเบียวอยู่ ส่งเสร็จรับตังค์ แล้วก็นึกขึ้นได้ครับ ยังไม่ได้ซ่อมรถเลยวันนี้ รถคันนี้เรามันถาวรปะ ถาวรหรือวันวะ ผมว่าผมจะแต่งอะ
ดีค่ะ
ล้างด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ก็เลยได้ขับรถมาอู่ อู่ที่เลิฟทาวเนี่ยขาวมากเลยครับ ถ้ามันแต่งแพงผมจะไม่แต่ง <laughs> อ่ะ ถ้ามันแต่งแพงผมจะไม่แต่งนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน วิถูกถูกถูก ใส่หมดเลย เราไม่โหลดดีกว่า เกาะก็ใส่เต็ม โอเค แต่งเต็ม น่าจะได้ประมาณนี้ครับ แสนห้านะค่าใช้จ่ายในวันนี้ โอ้ อุ้ยดูดีขึ้นดูดีขึ้น หน้าขับขึ้นเยอะเลยครับแบบนี้ แต่สู้ จี ดี พี ไม่ได้เหมือนเดิมอะ <laughs> รถเป็นคนละเกรดกันนะเนาะ อุ้ยดูรถพวกนี้สิ ผักเราเป็นยังไงบ้าง โอ้ยฟองสบู่ขึ้นละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ผมยืนเฝ้าเลยครับ ไม่ได้ไปไหน ก็ยืนเฝ้าจนกว่ามันจะโตนั่นแหละครับ ในระหว่างที่นั่งเก็บผักผมก็ได้ไปนั่งอ่านเม้นต์มาครับ แล้วก็เจอเม้นต์นี้ เท่าที่จำได้เหมือนผมจะเคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นผมตกได้แป๊บเดียว และหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลย ข้างบนนี้มันปลูกผักได้ปะวะ ปลูกไม่ได้หรอ เอา <laughs> ชิบหายละปลูกตรงนี้เนี่ยนะอ๋อโอเคได้อยู่แต่มันปลูกได้แค่ตรงนี้ครับเห็นอยู่ปะเห็นอยู่มั้ง <laughs> คือปลูกผักผมไม่ได้ชอบนะแต่คนอื่นเขาปลูก <laughs> ผมก็ได้ปลูกตามตามเทรนตามเทรนเนอะประมาณนั้นเดี๋ยวนั้นเราเอาเบ็ดมาปะเบ็ดเราอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเอารถแป๊บรถจอดไว้ไกลเกินเวลาผักโตจะได้เห็น เอ่อตกปลาอ่ะโอเคปะเริ่มถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะให้กดอักษร Y A W T F G D C E
ก็ยืนตกปลารดน้ำไปด้วยก็เพลินดีครับเหม่อไม่ได้คือตอนที่เราตกปลาเราก็ต้องคอยกดอักษรไปด้วย อย่าไปสนใจครับคอมกากกลับเข้าเกมตกปลารดน้ำตกปลาจนพืชผักเนี่ยมันโตนั่นแหละครับพอเก็บผักหมดก็ได้ขับรถเนี่ยมาเก็บชาถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเก็บใบชาไปทำไมคือนี้มันสามารถลดความหนาวของเราได้ครับคือเวลาที่มีหิมะติดจอคือมันลดได้ก็วิ่งวิ่งเก็บไปครับเก็บเต็มตัวเลยแล้วก็ขับรถมาที่แลนกลางครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมก็ติดปากไปแล้วเรียกว่าแลนกลางตรงนี้แหละที่ครับชาของเราสิบใบเนี่ยจะทำได้หนึ่งแก้วซึ่งผมก็เก็บมาเต็มตัวเลยคือหนึ่งร้อยใบก็ได้มาสิบแก้วแล้วก็มายืนเหม่อๆกินข้าวปั้นก็กินจนอิ่มเลยแล้วผมก็ได้ขับรถมาที่ขายของครับมาขายกุ้งที่เราได้ตกมาซึ่งผมก็ลืมไปเลยว่าต้องเอากุ้งเนี่ยไปทำเป็นข้าวแต่ก็ไม่ทันแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้วิธีทำข้าวเลยว่าเราต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าหิวก็ไปซื้อข้าวปั้นกินเอาแต่ดูตังค์ที่เราได้สิครับเยอะเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับครั้งแรกที่ผมได้ไปตกแถมเวลาที่เราตกกุ้งอยู่เนี่ยเราก็สามารถปลูกผักไปด้วยอ่ะได้สองเล่งอ่ะ
เดี๋ยวขายแครอทก่อนแครอทเก้าหมื่น เกือบแสน แครอทเก้าหมื่นเกือบแสนแต่ผมก็ปลูกแบบว่า ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะผมจำไม่ได้ว่าหนึ่งแปลงมันขายได้กี่บาทหนึ่งแปลงน่าจะได้ประมาณสองหมื่นหรือเปล่าสองหมื่นสามหมื่นปะแต่ผมว่าผมจะลองปลูกมะเขือเทศดู มะเขือเทศผมมีแปดเลยแต่เราต้องเฝ้าไหมมะเขือเทศเรา วี พี ผมไปดูมาละมันค่อนข้างแพงไว้ก่อนดีกว่า วี พี คือถ้าเกิดว่าเรามี วี พี อ่ะมันจะปลูกได้แปด แปดต้นใช่ปะเอออุ๊ยตื่นเต้นอยู่นะปลูกแครอทหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นรอบที่สองนะครับที่ผมเคยปลูกไอไม่ใช่แครอทดิมะเขือเทศผมจำได้ว่าครั้งแรกผมไปปลูกนู่นเลย <laughs> ตรงที่ฟาร์มฟาร์มพริกอ่ะแต่ใช้เวลานานนะครับกว่าจะเก็บได้เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ อะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไร skip เป็นอะไรนะเอาผมกดอะไรไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวผมรดน้ำไม่ได้ เดี๋ยวเอาเข้าใหม่แป๊บนึงฮะหายปะเฮ้ยบอกว่าอุ้ยตกใจหมดเลยว่าหายเฮ้ยแต่มันแขนมันหลุดบ่อยแบบนี้ <laughs> ชิบหายเลยนะโตไม่ทันเพื่อนแน่นอนเลยอะ เพื่อนไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ถ้าเกิดว่าเป็นแครอทเนี่ยผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยแต่นี่คือมะเขือเทศครับซึ่งมันโตช้าผมก็เลยตัดสินใจใส่ปุ๋ยไปด้วยใส่จนหลอดเขียวเนี่ยมันเต็มเลยครับหมดประมาณสามถุงหรือว่าสี่ถุงนี่แหละผมก็จำไม่ได้ก็ใส่จนครบเลยครับทุกแปลงแล้วผมก็ไม่กล้าไปไหนเลยครับก็ยืนเฝ้าระหว่างที่ยืนเฝ้าก็ได้ไปเล่นกิจกรรมซึ่งชื่อกิจกรรมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เคยเล่นมาแล้วครับคือหลังอุปสรรคพวกนี้มันจะมีเส้นชัยอยู่ครับถ้าใครไปถึงคนแรกเนี่ยของจะดีมากเลยอันดับหนึ่ง สอง สามก็จะเรียงลงมาของก็จะกากลง
อืม อืม มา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 
กำลังดูดน้ำเลยเมื่อกี้
วินิ่มว่ะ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 กินเรียบว่ะกินเรียบมากินเรียบมารอบเนี้ย เบาๆอุ้ย <laughs> ไม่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  เบาๆครับเบาๆโอเค คือเวลา คือเวลาที่คน เขาปีนอยู่อ่ะเรา เนี่ยเห็นปะคือถ้าเกิดว่าเขาปีนอยู่อ่ะเราเราไปกด spacebar กระโดดอ่ะมันจะกระโดดไม่ขึ้นเว้ยคือต้องรอรอให้เขาปีนปีนไปก่อนอ่ะ เออนี่อย่างเช่นแบบนี้เช่นแบบนี้ลงลงแบบนี้ก็ปีนไปเลยฮะลงลงแบบนี้ปีนไปเลยนี่เห็นปะเห็นปะคือมันจะติดเว้ยคือมันจะติดเออคือมันจะไม่เกาะให้เรา เอ้ยทางนี้ก็ได้มะเฮ้ยเราช้าอยู่นะนี่เราพลาดประมาณสองสามรอบ แต่ได้อยู่ได้อยู่อันดับนั้นจะดีอยู่ฮะ อันดับนั้นจะดีค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ดิใจเย็นก็ไม่ได้ดิวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ใจเย็นก็ไม่ได้จะมาใจเย็นอะไรคนอื่นไม่ใจเย็นเหมือนเรานะโอ้โหไปนู่นละกี่คนวะน่ะ วิวิวิ่งอุ้ยเสียจังหวะเลยโอ้เสียจังหวะเลยเสียจังหวะเลย โหตรงนี้แหละ เอ้าผมพลาดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไปไปเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอ้าโอ้ยยังซวยเลยวิหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผมอันดับสิบบอโอ้โห อันดับสิบว่ะ ใช่ว่าอันดับสิบ <laughs> อันดับสิบ โอเค ได้กรอบมาสิบตัวแล้วก็เหรียญอะไรไม่รู้ครับ อ่าฮะโอเคเลิศอยู่หลังจากที่กิจกรรมเสร็จก็ยังไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่กับผักเหมือนเดิมก็รดน้ำบอกเลยว่ากว่าจะได้เก็บเนี่ยโคตรนานครับลูกเกือบได้บวชอะระหว่างที่เก็บอยู่ก็ลุ้นไปด้วยครับว่าจะได้เมล็ดสตรอเบอรี่หรือเปล่าคืออยากได้มากเลยยังไม่เคยปลูกเลยครับแต่ก็ไม่ออกให้เห็นเลยครับสักอันแล้วก็ได้วิ่งมาขายอยากรู้ว่าได้กี่บาทก็ได้มา หกหมื่น แล้วก็ได้แวะมาส่งหนังสือพิมพ์ครับ เกือบลืมไปเลยและนี่ก็คือวันหยุดของผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยมากเลยผมทำเพื่อคนดูขนาดนี้
ทำเพื่อคนดูอะไร มึงลงคลิปบ่อยมึงอยากได้ตังค์
ไอ้ห่า